สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ เมื่อวานก็ ให้ ญาติครับ มา ตัดหญ้าโซนๆนี้ก่อนเนาะ ก็จะได้ จัดระเบียบไอ้ต้นไม้ที่อยู่แบบไม่เป็นแถวเป็นแนวอะไรนิดนึงอะครับ ก็เลยนี่ จัดตอนเช้านี่เลยเสร็จตะกี้เอง ก็แดดร้อนมากๆเลยครับ อันนี้ขนาด ยังไม่ถึง7 โมงดีเลยนะ7 โมงเช้า ก็ย้ายมาจากข้างนอกครับแถวๆตรงโน้นแล้วก็ตรงโน้นสักสามจุด ก็มาไว้ตรงนี้ เพื่อที่ว่ามันจะได้รดน้ำได้ง่ายๆนะไม่ต้องเดินเยอะ แล้วก็มันก็เป็นระเบียบดีนะครับ ก็ข้อดีของการปลูกต้นไม้ในกระถางก็เงี้ยเนาะ มันก็จะแบบ ดูแลง่าย ไม่ใช่ดูแลง่ายสิ ย้ายไปย้ายมาได้ ส่วนพริกนี่ก็สวยมากเลยนะ ผมเห็นแล้วมันสวยจริงๆ นี่ ลูกเพียบ ดอกเพียบ ผมคิดว่าปลูกพริกใต้ร่มสวยกว่า ปลูกพริกกลางแดดตรงๆนะ ใบเขาใหญ่ต่างกันมากเลยครับ นี่ก็ลดไป โอ้หญ้าเดี๋ยวต้องถอนหน่อย นะฮะ ก็ลดไปแบบเนี้ยเนาะ ลดไป ตรงนี้ก็ ต้นซูกินี่ เนี่ยออกดอกแล้วด้วย แล้วบางต้นผมคิดว่า มันน่าจะได้กินอยู่นะ <laughs> ไม่เคยกินจากการฝีมือปลูกด้วยตัวเองเลยเคยแต่ซื้อกินมันอร่อย อร่อยกว่าแตงกวาครับเนื้อมันแน่นดิ แน่นหวาน เนี่ยครับก็เอามาให้ดูแค่นี้แหละครับ คิดว่า เนี่ยแต่เวลารดน้ำต้องระวังนิดนึงนะ คือจะต้องมัดใบไว้อย่างเนี้ย ไม่งั้นเดี๋ยวหักหมดเลย เพราะผมเป็นคนรดน้ำแบบนี้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำคือ หาพลาสติกรองครับ ใครที่ไม่ได้ทำบนพื้นปูนนะ ก็หาพลาสติกรองแบบผมเนี่ย รองแบบนี้จะได้แบบลดปริมาณ หญ้าที่เราต้องดูแลนะ จะได้เหนื่อยน้อยลงหน่อย ครับ สวัสดีครับ